ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักนักสะสมนะครับไม่ว่าแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องคนส่องเหรียญนะครับ สำหรับ คลิปคลิปนี้นะครับผมจะมีเหรียญมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับรับฟังนะครับเกี่ยวกับ ประวัติความเป็นมาของเหรียญนะครับ ไปส่องครับว่าผมจะพาเพื่อนๆไปส่องเหรียญอะไรนะครับ อ่านะครับอ่า เป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับเหรียญสิบบาทนะครับ นะครับ สำหรับเหรียญ ปีสามสิบเจ็ดนี้นะครับ มาดูข้อมูลของเหรียญก่อนนะครับก่อนจะเข้าไปรายละเอียดนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด วัดอรุณราชวรารามครับ ด้านหลัง มาดูลักษณะของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบ สองสีครับสีขาวและสีทอง ราคาสิบบาท ตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับ ขอบวงนอกมีเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตร มาลวดลายของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ตรงกลางมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติราชภูสิตาภรณ์ครับ ทรงฉลองพระองค์ขลุ่ย ภายในวงกรอบเหรียญด้านขวานะครับ มีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายมีข้อความว่า รัชกาลที่เก้า ครับมาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญมีรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับ ภายในวงขอบเหรียญ เบื้องบนนะครับมีอักษรเบลนะครับ ซึ่งมีข้อความ หมายเลขบอกว่าสิบบาทนะครับ เบื้องล่าง จะมีบอกว่า เลขสิบอาราบิกนะครับและเลขสิบไทยนะครับ โดยมีข้อความ บาทนะครับ คั่นระหว่าง เลขบอกดังกล่าวนะครับ ด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทย ด้านซ้าย มีปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด วันที่ประกาศใช้นะครับวันที่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ มาดูจำนวนการผลิตของเหรียญนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านเก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญนะครับ ถือว่า จำนวนผลิต ไม่ค่อยเยอะนะครับแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าเหรียญ ล้านเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญเหรียญนี้นะครับในราคา เข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับจะอยู่ที่เก้าสิบบาทนะครับ ก็ได้สะสมไว้นะครับ ให้เพื่อนได้รับชมนี่ ผมมีอยู่นะครับ สี่เหรียญนะครับ ก็ถือว่าเป็นมูลค่า ถ้านำไปขายที่ร้านเขารับซื้อนะครับ ก็จะมีมูลค่า ยิ่งมีเยอะก็ยิ่ง เพิ่ม มูลค่าขึ้นเยอะนะครับ สำหรับองค์รอเก้าของเรานะครับ เป็นข้อมูลสั้นๆนะครับ แต่ถ้าจะมีมูลค่าอีกก็คือจะเป็นเหรียญแปลกนะครับ แต่ การซื้อขายก็ยังไม่มีนะครับว่าเหรียญแปลก จะมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ ปีสามเจ็ดนี้นะครับ ก็จะมี เหรียญแปลกเยอะเหมือนกันนะครับ ยอดพระธาตุหายบ้างนะครับ เจดี นะครับ เจดี ก็จะ ไม่สมบูรณ์นะครับ มีจุดแหว่งเว้านะครับ นะครับ ก็ว่าไป อีกอย่างหนึ่งครับว่าทางร้านเขาจะรับซื้อ เหรียญลักษณะแปลกแบบนี้หรือเปล่านะครับ สำหรับเหรียญนี้ถ้าไม่ ดูที่ความแปลกนะครับ ดูที่ปีพศนะครับ ก็จะอยู่ที่ เก้าสิบ บาทนะครับ เพื่อนๆใครสนใจ อยากรับทราบข้อมูลนะครับ ก็ ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับทราบข้อมูลนะครับของเหรียญแต่ละพศนะครับ ซึ่งทาง ช่องคนส่องเหรียญครับจะได้นำข้อมูลมาฝากเพื่อนๆนะครับ ว่า เหรียญแต่ละพศนะครับ มี มูลค่ายังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ